ก้อย อรัชพร ตอบกลับ นิกกี้ อวยพรวันเกิดอ่านแล้วชัดเจนในทุกตัวอักษร ก้อย อรัชพรตอบกลับนิกกี้ณฉัตรหลังเจ้าตัวอวยพรวันเกิดอ่านแล้วเข้าใจชัดเจนทุกความรู้สึกและทุกตัวอักษร เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนคลับเชียร์อยากเห็นทั้งสองคนกลับมารักกันเหมือนเดิมสำหรับคู่ของนักแสดงสาวยูทูบเบอร์คนดังก้อย อรัชพรกับนิกกี้ณฉัตรเพราะมิตรภาพความรู้สึกดีๆของทั้งสองคนยังคงส่งให้กันเหมือนเดิม ภาพการยืนเคียงข้างกันจึงเป็นสิ่งที่แฟนคลับอยากเห็นมากๆแต่เรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆล่าสุดวันเกิดก้อย อรัชพรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานิกกี้ได้ลงภาพในอินสตาแกรมพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดที่เขียนไว้ว่า เอช บี ดี ก็อักรักเสมอนะจ้าก้อย จากนั้นก้อยได้ตอบกลับข้อความซึ่งแต่ละประโยคสัมผัสได้ถึงความในใจที่เจ้าตัวอยากส่งให้ถึงนิกกี้อย่างจริงใจ ขอให้คำอวยพรที่ดีทุกอย่างกลับหาเธอก้อยขออโหสิกรรมให้เธอทุกเรื่องและขออโหสิกรรมจากเธอเช่นกัน เธอเป็นคนที่ฉันห่วงที่สุดคนหนึ่งในชีวิตและจะคอยห่วงแต่ในฐานะเพื่อนเราโตขึ้นอีกปีแล้วเวลามีไม่มากอย่าเสียเวลากับการรอใครหรือรอโชคชะตาเราเลือกได้และเราต้องเลือกเลือกแล้วต้องไปต่อรักตัวเองให้มากรักอย่างมีสติเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเอง และพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอสื่อสารสิ่งที่คิดรับรู้ความรู้สึกคนอื่น move on อย่างแข็งแรงไปด้วยกันขอบคุณสำหรับทุกอย่าง อ่านแล้วเข้าใจได้เลยจริงๆชัดเจนในทุกความรู้สึกและตัวอักษรมิตรภาพแบบเพื่อนของก้อยนิกกี้ยังคงสวยงามเสมอ